สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อตอีกแล้วนะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับการปฏิเสธนะครับ การกระทำนะครับ ที่เป็นอันตรายนะครับ และไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าการกระทำเหล่านี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ1นะครับ การไว้วางใจคนใกล้ชิดมากเกินไปนะครับ จนอาจจะทำให้เราเผลอตัวนะครับ ครูไม่ได้บอกว่าคนใกล้ชิดเราไม่ดีนะครับ แต่เรา ต้องมีความระวังเนื้อระวังตัวนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราเกิดโชคร้ายขึ้นมานะครับโดนคนใกล้ชิดเราทำร้ายมานะครับ เช่นเพื่อนที่เราสนิทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไว้ใจนะครับ คนใกล้ชิดมากเกินไปนะครับ2นะครับ การไปเที่ยวโดยไม่บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับ สมมุติว่า เราไปเที่ยวนะครับ แล้วเราไปเที่ยวงานอะไรสักที่นะครับ เราหนีออกจากบ้านไปเที่ยวนะครับ โดยไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองมาด้วยนะครับ โดยวัยของเราเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับ ก็ ยังไงก็ต้องไปกับผู้ปกครองนะครับ เพราะบางทีเราไม่สามารถนะครับดูแลตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การไปไหนทุกครั้งนะครับ ควรบอกพ่อแม่นะครับ สมมุติว่าเราไปงานกาชาดแล้วกันนะครับ ไปงานกาชาดนะครับ แล้วนักเรียนไม่ได้บอกผู้ปกครองนะครับ ไว้นะครับ แล้วอยู่ดีนักเรียนหายตัวไปนะครับ กว่าเขาจะตามหาตัวนักเรียนเจอนะครับ ก็ นะครับ บางทีก็อาจจะสายไปแล้วนะครับ3นะครับ การรับขนมจากคนแปลกหน้านะครับสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งนะครับ เดินเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ขนมนักเรียนนะครับ นักเรียน มั่นใจไหมครับว่าขนมนั้นกินได้หรือเปล่านะครับ บางคนเขาอาจจะ เอาขนมมาให้กินธรรมดาเฉยๆนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ ครูจะเล่าบางเรื่องให้ฟังนะครับสำหรับบางคนเขาอาจจะในสมมติว่าเป็นลูกอมนะครับ ในลูกอมนะครับ อาจจะเป็นสารเสพติดก็ได้นะครับ นักเรียนเห็นอยู่ในหนังในละครนะครับ เป็นประจำนะครับ หรือว่าในลูกอม หรือว่าในแก้วน้ำหรือว่าในขวดน้ำนะครับ อาจจะเป็นยาสลบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่ารับของจากคนแปลกหน้านะครับ4นะครับ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดนะครับ เพราะว่าเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หรือสารเสพติดนะครับ บางทีอาจจะทำให้เราขาดสติได้นะครับ การยับยั้งชั่งใจนะครับ นักเรียนเคยเห็นไหมครับว่าคนนะครับเมาสารเสพติดนะครับ หรือว่าเมาอะไรนะครับ แล้วก็เอามีดนะครับ ไปจี้คอเด็กนะครับ ไปทำร้ายคนนู้นคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราห้ามไปลองเด็ดขาดนะครับ เพราะ จะส่งผลเสีย ทั้งร่างกายนักเรียนเองนะครับ และทั้งสังคมเองนะครับ5นะครับ การไม่ล้อเลียนกลั่นแกล้งนะครับ เพราะว่าสิทธิเหล่านี้เนี่ยอาจจะไปละเมิดนะครับ ถึงร่างกายของผู้อื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นักเรียนคิดดูนะครับ ถ้านักเรียนนะครับ โดนล้อมานักเรียนรู้สึกยังไงครับ มันก็ไม่แตกต่างหรอกครับว่าถ้า นักเรียนไปล้อเพื่อนเพื่อนจะรู้สึกยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับครูไม่แนะนำให้นักเรียนล้อนะครับ หรือว่าไปบูลลี่ใครนะครับมาไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนเพื่อนจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครูขอเน้นย้ำนะครับในเรื่องนี้ครับ6นะครับการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับครูอยากให้นักเรียนเล่นโซเชียลมีเดียอย่างมีสตินะครับ เพราะว่าการที่เราเปิดเผยข้อมูลนะครับ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวคนแปลกหน้ามากเกินไปนะครับ หรือว่าโดนคนแปลกหน้าชักชวนจากโซเชียลมีเดียนะครับ อาจจะให้ทำให้เรานะครับ มีอันตรายนะครับต่อทรัพย์สินนะครับ หรือว่าต่อตัวเราเองได้นะครับวันนี้ก่อนจากไปนะครับ ครูก็ให้นักเรียนนะครับ ไปทำแบบฝึกหัดหน้า 69 นะครับเขาจะสมมุติสถานการณ์นะครับว่าถ้านักเรียนนะครับเดินทางกลับบ้านในที่เปลี่ยวแล้วมีคนแปลกหน้านะครับ มาทำหน้าทางแปลกๆนะครับนักเรียนจะปฏิบัตินะครับ กับสถานการณ์นั้นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย